อย่างนี้
ครับแบบบรรจุลำก็มีครับผม
มาดอกตามาเก่งมาเก็บให้ขยะที่ผมพูด ตามาใส่ใส่เนี่ย
สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมน้าชาติรายงานตัวครับวันนี้ครับ อ่าเมื่อนี้ผมพามาสวนแก้วมังกรครับผมอำเภอภูเรือครับจังหวัดเลยครับผม ครับมาชมแก้วมังกรครับผม อ่าครับผมแก้วมังกรช่วงนี้ กำลังออกหลายเลยครับ วันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ อ่าผู้ใดสนใจจะมารับแก้วมังกรไปขาย ก็ต้องรีบมาหน่อยนะครับออกอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็หมดแล้วได้ครับพี่น้องเอ่อใครสนใจจะมา พิกัดบ้านลองจิกแล้วครับอำเภอภูเรือครับจังหวัดเลยครับผมตั้ง จี พี เอส มาเลย แถวบ้านลองจิกกำลังสุกครับผม บ้านล่องจิกครับ พิกัดอยู่บ้านล่องจิก ตั้ง จี พี เอส มาเลยครับบ้านล่องจิกอำเภอภูเรือครับผม ต้องฟ้ามาแล้วครับช่วงนี้เพราะว่ามันจะออก มันจะออกสั้นๆครับแก้วมังกร มันจะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็ก็จะหมดแหละครับเพราะต้องฟ้ามาครับ ราคาตอนนี้กับราคา ถือก็ถือว่าใช้ได้ครับราคาหลักหน่วยครับผม ให้รีบมาเลยใครจะมาเขาต้องไอ้ โทรติดต่อสวนก่อนนะครับเด้อเขาก็เข้าไปเบิ่งซะก่อนเขาอย่าเพิ่งตกลงราคาครับเราต้องมาดูก่อน เออเราต้องมาดูราคาก่อนเพราะว่าราคามันจะมีขึ้นมีลงทุกวันนะครับ เอออย่าเพิ่งตกลงราคาครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายหลังครับเพราะว่าผมเคยเจอครับผม นะครับ ช่วงนี้กำลังออกเยอะครับ แล้วก็ใครสนใจนะครับเด้อใครสนใจ เพราะว่ามี มีนานา มีนานาถามมานะครับถามมาว่าได้ส่งบอน้าชาติได้ส่งบอผมก็ส่งนะครับเอ่อใครใครไม่มารับผมก็ไปส่งนะครับไปส่งถึงที่ครับแต่ต้องมีขั้นต่ำนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ฝากเบอร์โทรไว้เลยครับฝากเบอร์โทรไว้ ไว้ที่ ใต้คลิปเลยครับผมเดี๋ยวผมโทรติดต่อกลับครับ ถ้าต้องการ ถ้าต้องการจะเอาจริงๆนะครับ ถ้าจะรับจริงๆผมก็ ส่งถึงที่ครับแต่ต้องมีขั้นต่ำนะครับ เพราะว่าแก้วมังกรมันก็เป็น มันจะอยู่ได้บ่นานนะครับเฮาเวลาเฮาไปขายเนี่ยครับ เออถ้ามันสุกแล้วมันจะอยู่ได้บ่นานครับผมเฮาก็ต้องเบิ่งนำ ว่าเฮาจะขายทันบ่ครับ เออ ว่าเฮาจะขายทันบ่ แก้วมังกร มันจะอยู่ได้บ่นานครับผม ถ้ามันสุกถ้ามันสุกแห้งๆเนี่ยครับมันก็จะเปื่อยเร็วครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปเยอะถ้าเราขายทันมันก็บ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ อย่างผมเอาไปไปขายก็บ่เกินสามมื้อสี่มื้อครับผมเขาก็ลงมาเอาใหม่เพราะว่าแก้วมังกรมันก็ อยู่ได้บ่นานครับเราต้องรีบขายออกครับ ใครสนใจก็มาแล้วครับ พิกัดครับผมบ้านล่องจิกครับตั้ง จี พี เอส มาเลยบ้านล่องจิกใครสนใจจะมารับไปขายเองนะครับ อำเภอภูเรือครับผมตั้งพิกัดมาเลยบ้านล่องจิกครับ ตอนนี้กำลังออกเยอะครับผมมาตกลงที่สวนเลย ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับเขาถาม ทักแชทเบิ่งทาง Facebook ที่ว่าสวนเพื่อนลงขายครับ อันนี้ผมมาเอาสวนประจำครับผม เป็นสวนประจำครับผมมาเอาทุกปีครับ เฮาบ่ต้องเขาเบิ่งก็ได้เพราะว่าเฮาหูจักกันเฮาก็สร้างให้เพิ่นตัดเลยครับผมก็มาเราเอาแก้วมังกรครับ นี่ครับกำลังออกเยอะครับช่วงนี้ ใครสนใจจะให้น้าชาติไปส่งก็ก็ส่งครับ เออใครถามว่าได้ส่งไหมส่งครับผม ราคาก็ตามระยะทางครับ บ่แพงครับไปต่อได้สบายครับผมราคา ถ้าเอาเยอะเราก็ส่งไม่แพงครับแต่ต้องมีขั้นต่ำนะครับตามระยะทางครับ ไผบ่อยากมาว่าละ น้ำมันมันแพงเฮากะ ผมก็ส่งครับส่งถึงหน้าบ้านครับ แต่ว่าใครสนใจก็ ฝากเบอร์โทรไว้ครับเดี๋ยวติดต่อกลับไปครับผม ฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเลยครับ อากาศดีครับอยู่นี่อำเภอภูเรือครับผม ฝนตกช่วงเช้านะครับ มื้อนี้มาสองคันครับผมมากับไอ้ชายครับ นะครับย่างเลาะเบิ่งสวนอยู่พุ่น
หวานบ่แซ่บลองเบิ่งแล้วบ่
อ่าลองเบิ่งนี่ครับพี่น้อง นี่ครับที่ผมถ่ายคลิปก่อนครับ ผมถ่ายคลิปก่อนนี่ครับมันจะออกตอนนั้นมันออกวันที่สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดเดือนมิถุนาครับผม อันนี้ก็ มื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ด นี่ครับมันจะสุก วันที่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมครับ นี่ครับ มันจะสุกแดงพอดีพอดีตัดครับผม ก็เริ่มกำลังหวานแล้วครับเราตัดไป ตัดไปจากมือหนึงมันก็จะหวานนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเดือนหน้าครับ เดือนสิงหาเดือนหน้าครับ ชุดหน้านี่หลายครับพี่น้อง ชุดหน้านี่ ผมว่าราคานี่ ราคาน่าดูเลยครับ ราคาหนาหลักเลยแหละชุดหน้านี่ เยอะมากเลยครับ ชุดหน้านี่ จะชุดนี่ก็หลายอยู่ครับอ่าใครสนใจ ใครสนใจให้รีบมาเลยนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับ แก้วมังกรออกหลายนะครับ พี่น้อง ราคาหลักหน่วยครับ เออ ใครสนใจไหมล่ะครับ พิกัดบ้านลองจิกครับ อำเภอภูเรือครับผมตั้ง จี พี เอส มาเลยบ้านลองจิกแล้วก็มาหาเอา Facebook ครับผมทักถามเพื่อนแล้วเข้าไปสวน เข้าไปสวนไปดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งสั่งนะครับ ไปเบิ้งหน่วยมันซะก่อนพี่น้อง เอออย่าเพิ่งไปสั่งเลยครับ เพราะว่าแก้วมังกรมันก็มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ครับผม มีเบอร์ไลน์มีลายมีไม่ลายครับอย่าเพิ่งตกลงราคากันครับ เวลาเวลาเพิ่นถ่ายลงนี่เพิ่นจะถ่ายแต่หน่วยงามๆลงครับพี่น้องเออ เวลาเฮาไปเบิ้ง เวลาเขาตัดมาครับ ตัดมามันลายมันกับ มันกับบ่งามครับ เราต้องไปตกลงแล้วก็ไป ไปเบิ้งหน่วยมันค่อยตกลงกันนะครับ อันนี้ผมก็เป็นคลิปมาถ่ายให้เบิ้งครับผมเมื่อนี้ผมบ่ได้ไปตกปลาครับ ผมมาซื้อแก้วมังกรที่สวนครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาแก้วมังกร มาเบิ่งแก้วมังกรครับ นะครับ ผมมาผมมาเดือนก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ดอกดอกมันจะออกวันที่สิบเอ็ดครับผมแต่วันที่สิบเอ็ดเดือนนี้มันจะแดงพอดีแล้วครับเนี่ยที่ผมถ่ายไว้คลิปก่อนครับ หรือว่าใครสนใจจะให้ผมไปส่งที่หน้าบ้านผมก็รับส่งนะครับ แต่ต้องมีขั้นต่ำนะครับ ตันขึ้นนะครับ ผมจะไปส่ง แต่ราคาไม่แพงครับ ราคาไปต่อได้สบายครับผม หรือว่าไผสิมารับซื้อเองก็มาได้เลยครับ ตั้ง จี พี เอส มาเลยบ้านล่องจิกครับ มาง่ายๆครับผม ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ ทักถามเพื่อนเบื้องก่อนก็ได้ครับชาวสวน ช่วงนี้กำลังออกเยอะครับ รีบๆเลยนะครับเด้อบ่เกินอาทิตย์หมดครับผม นี่ครับพี่น้อง อันนี้หมากอะโวคาโดครับ อ่าสวนนี้เพิ่นมีหมากอะโวคาโดนำครับผม ครับหมากอะโวคาโดครับปลูก ประมาณ ประมาณสามปีเลยครับเนี่ย นะครับประมาณสามปีเป็นหน่วยดกเลยครับพี่น้อง แถวบ้านเฮาก็น่าจะปลูกได้เลยครับนี่ นะครับ อะโวคาโดครับ นี่ครับ หน่วยมันนี่พี่น้อง ครับซูนบ่ได้ได้พี่น้องจับหน่อยนึงมันหลุดเลยครับมันหลุดง่ายๆครับขวนมัน นะครับเป็นดกอยู่ด้วยพี่น้อง ต้นหนึ่ง แถวบ้านเฮานครพนมมันน่าปลูกได้คือกันพี่น้องมัน มันปลูกง่ายครับต้นนี้ นะครับ ดกแล้วครับพี่น้อง
มาหาเวลาเอาอีดีมันบ่ได้เว้าไปเลย
ผมมาปีกายก็ยังบ่ต้นใหญ่ปานนี้เลยพี่น้อง มาปีนี้โอ้ดกเต็มแล้วครับพี่น้อง นี่เป็นพันธุ์พื้นเมืองครับ อะโวคาโดครับผม
คือเขาก็อยากอยู่ได้เนาะ
จ้า
มาครับผมมาแล้วครับผม แก้วมาแล้วครับหนึ่งตัน
ทำนี่แล้วพอดี ตันหนึ่งบ่ จักจักเข่ง
ประมาณ นะครับ
สามสิบแปดโอ้ไป บ่ลงเมนูกิน
นี่ครับ เอามารอขึ้นรถครับผมเทเลย
คนประมาณ
ใส่ลังก็มีครับ
บอกคือ มัวจะสิจับเห็น
เอามาเลยมาเรื่อยๆมามามา
เราเป็นแบบนี้
ค่อยๆมา
โอ้
เฮ้ย
ออกแม่ โอ้ยเห็นโอ้เลย
มา เอ๊ะ มา
ครับแก้วสวย
มีลงก็บ่ลงวะเนี่ยมาก็ซ่าแล้วอย่างมาลีลาอยู่นี่
ๆนะครับขออนุญาตขึ้นของกันครับผม
กินข้าวกันพอดีทีก่อน
คำเดียวก็จ้างก็ได้ ปีที่ว่าไปหาเลยเนาะเอาขึ้นเองหมดแล้วเนาะ
นี่ นี่ทำมาเลย
พอเทม เทมมัน
อ่า
เฮ็ดอยู่คนเดียวโอ๊ยบ่เอาอีกแล้วเผื่อว่าเศร้าแล้วเศร้าแล้วเอายังใดบ่จักโลกบ่สิเศร้าตาของเฮา
เอ๊ะมาสิมายกเทเถอะ
อ่ะถ้าอยากนี่ถูก
ครับแบบบรรจุลังก็มีครับผม
จะ เอาเราตามาที่เอาเก่งมาเฮ็ดแต่พวกขยามที่มันเป็นคุณ เอากระตาเข้ามาใส่เฮ็ดใส่อย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเอามาใส่ลงไป
คุณโล
นะครับพี่น้อง ระหว่างถ่าตัดปลาแก้วครับเฮ็ดกับข้าวเช้ากินถ่าครับ เมนูมื้อนี้ก็นี่เลยปิ้งซีน ย่างเนื้อครับมื้อนี้ ย่างเนื้อแก้วขมครับ พอดีเพิ่นตัดปลาแก้ว เราก็กินเฮ็ดกับข้าวถ่าครับ ปิดมาปิดเลย อ่าครับ เวลาก็ ถึงเวลากลับแล้วครับผม ขึ้นของเรียบร้อยแล้วครับ ได้คนละสองตันครับผม นี่ประมาณสามมือครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเด้อช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากช่องน้าชาติพาไปเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับผม